สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้มีมาเล่าเรื่องนะครับให้ฟังนะครับจากสำนักข่าวหลายที่นะครับมีการประโคมข่าวไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศเองก็เช่นเดียวกันนะครับผมเองก็ได้ติดตามมานะครับหลายๆทางนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับวันที่สิบนะครับมีการส่งผลไม้สดไทยนะครับเหิน สู่ตลาดจีน สามหมื่นห้าพันหกร้อย ตันนะครับหรือสองร้อยเที่ยวบินนะครับตรงนี้ มีข่าวข่าวนะครับเรื่องเล่ามาฝากนะครับด้านท่านจุรินทร์นะครับลุยส่งผลไม้สด จากไทยขึ้นเครื่องบินนะครับส่งตรงสู่ตลาดจีนกว่าสองร้อยเที่ยวบินรวมมูลค่า สามพันห้าร้อยหก อ่า สามหมื่นห้าพันหกร้อย ตันนะครับก็เป็นข่าวสำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามอยู่นะครับบอกยุทธพงศ์ลองลองดูให้หน่อยนะครับตรงนี้ก็ เอาเป็นว่านะครับมีการส่งออกเรื่อยๆนะครับอย่าไปเชื่อข่าวปลอมนะครับเมื่อวันที่สิบนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะนายจุรินทร์รักษาสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวง พาณิชย์นะครับเปิดเผยว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศร่วมมือกับสมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทยนะครับ และสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยและบริษัทการบินไทยจำกัดนะครับมหาชนในการส่งเสริมการส่งออกผลไม้ทางอากาศนะครับก็มีการเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการส่งออกนะครับวันนี้มีข่าวข่าวมาฝากกันนะครับ โดยตั้งเป้านะครับสำคัญคือระบายผลไม้ ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ซึ่งมีผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการ ส่งออกนะครับเป็นภารกิจหลัก ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับ ระบายผลไม้คุณภาพของไทยสู่ตลาดทั้งตลาดในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับจากปริมาณผลผลิตปีที่แล้วหากดูสัดส่วนการทำตลาด แบ่งเป็นตลาดในประเทศประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ต่างประเทศ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตลาดต่างประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งไปจีน นี่คือ หลักๆเลยนะครับที่มีการ ตีข่าวกันนะครับซึ่งชาวจีนเองนะครับก็ชื่นชอบ ผลไม้ไทยและมีการ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับทุเรียนไทยแต่ว่าปีนี้มันจะส่งช้าหน่อยนะครับก็ เขาก็รอเราอยู่นะครับก็มีการส่งออกอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะส่งออกไม่ได้ ตลาดจีนปีที่แล้วนะครับ ประสบปัญหาเยอะในเรื่องของการส่งออกผ่านเส้นทาง บกเพราะด่านสำคัญที่จะเข้าสู่จีนไม่ว่าจะเป็นผ่านสปป.ลาวเวียดนามปิดปิดเปิดเปิดหลายรอบนะครับเพราะนโยบายซีโร่โควิดของจีนปีนี้จึงต้องปรับแนวทางในการส่งออกจากบกส่งออกทางเรือและอากาศเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ได้มา วันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อที่จะ กระจายข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะเผื่อใครยังไม่ได้ รับทราบกันนะครับก็มีข้อมูลมามาฝากกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์นะครับได้ข่าวว่าเป้าหมายปีนี้เนี่ยนะครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามหมื่น หกร้อย ตันจะเพิ่มจากความร่วมมือ ห้าพัน ตันนะครับเป็น สามหมื่นห้าพันหกร้อย ตันโดยจะมีส่วนช่วย ทำให้ตลาดผลไม้ไทย ไปจีนเพิ่มปริมาณขึ้นช่วยให้เกษตรกรมีความหวัง ในการระบายผลไม้คุณภาพมาตรฐานไปสู่ตลาดจีนได้คล่องตัวขึ้นผ่านเส้นทางอากาศครับ ข้อมูลที่อ่านวันนี้นะครับเป็นผม ดูจากข่าวสารนะครับที่ออกมาหลายๆสำนักนะครับมีการ เล่นข่าวกันนะครับก็ ยุทธพงศ์เองก็ได้เรื่องมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังนะครับหวังว่าปีนี้เกษตรกรไทยนะครับผู้ปลูกผลไม้ทั้งภาคตะวันออกและภาคใต้ในภาพรวมจะหายใจคล่อง กว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับทั้งที่ น่าจะมีปัญหาอุปสรรคมากกว่าตนเชื่อว่านะครับจากการบริหารจัดการเชิงรุกและเชิงลึก ของกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีส่วนช่วยทำให้ทุกอย่างคล่องตัวและราคาผลไม้ปีนี้จะดีขึ้นด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับข่าวสารนะครับเอาเป็นว่านะครับรัฐบาลเองเขาก็ ยังช่วยอยู่นะครับในเรื่องของการส่งออกทุกหน่วยงานก็ช่วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับผมเองเอาเรื่องย่อๆมาเล่าให้ฟังนะครับหลังจากที่ ได้ดูข่าวสารนะครับก็ หวังว่าจะเป็นอีกช่องทางนะครับในการนำเสนอนะครับให้กับทุกท่านได้ทราบไปพร้อมๆกันผมเองก็ชอบดูข่าวอยู่แล้วนะครับไหนๆก็เป็นในส่วนช่องทางนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับมีอะไรเพิ่มเติมผมจะเอามานำเสนอนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับชาวเกษตรกร ผู้ ชาวสวนพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอง yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนมีอะไรจะเล่าให้ฟังใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ สวัสดีครับ